สวัสดีครับอู่เกตเวชการช่างนะครับ บริการเคาะพ่นสีซ่อมตัวถังช่วงล่างฟอกเกียร์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศในอู่นะครับ กว้างขวางบนพื้นที่หนึ่งไร่ ดูพื้นที่โซนทำพื้นนะครับ จุดเตรียมพื้นงานซ่อมสีนะครับ กว้างขวาง อันนี้ก็ห้องพ่น ห้องพ่นสี ขนาด หกคูณสิบสอง สูงสี่เมตร อลังการมาก ห้องพ่นสีนี่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับรถของราชประดิษฐ์ออโต้นะครับ โดยเฉพาะเลย ข้างหลังเป็นห้องพ่นนะครับ เป็นห้องกอง บำบัดฝุ่นสี อลังการมาก ช่างให้ฉายาตู้ตัวนี้ว่า Air Force Ranger ครับ นี่นะครับ เครื่องฟอกเกียร์ เป็นดิจิตอล ฟอกเกียร์ออโต้ ล้างระบบน้ำมันเกียร์ ใสหมดจด มาดูห้อย เรามีห้อยรองรับลูกค้าหนึ่งตัวก่อน จุดเช็คเชื่องช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นออฟฟิศขนาดใหญ่ ลูกค้าพี่ๆท่านๆใดเพื่อนๆ ผ่านมาก็มาแวะทานกาแฟกันได้ นั่งคุยกัน อันนี้เป็นอัลฟาน้ำมันเกียร์นะครับอัลฟา เข้าไปดูในออฟฟิศกันดีกว่าครับ เอ้าใครอยู่ในออฟฟิศ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ยังไง บรรยากาศในออฟฟิศนะครับของอู่เกตเวชการช่าง นั่งพักผ่อน ทานกาแฟได้เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าท่านใดผ่านมาก็เชิญ เราไปดูข้างนอกกัน อันนี้เป็นจุดจอดรถซ่อมเสร็จนะครับ รอส่งมอบลูกค้ารอลูกค้ารับรถ เข้าไปดูในห้องพ่นกันดีกว่ามีรถคันไหนพ่นอยู่บ้าง โอ้โอ รถจากราชประดิษฐ์ออโต้นี่เองครับ มีช่างทำงานอยู่หนึ่งคน เป็นยังไงครับช่าง ช่างชาญนะครับช่างชาญ นี่ขนาดรถของราชประดิษฐ์นะครับหลังคาสูงๆเพื่อนๆดู พี่ๆดู เข้ามานี่คือเล็กไปเลย ยังมีพื้นที่เหลือพอสำหรับพ่นอะไรชิ้นส่วนตัวรถได้พร้อมๆกัน อันนี้เป็นอุโมงค์ ทางดูดอากาศนะครับ ห้องพ่น ขนาดใหญ่มาก ตัว Air Force Ranger ก็จะเป็น ระบบม่านน้ำแล้วก็ใยใยกรองสีความละเอียด ห้าไมครอนนะครับ สปอตไลท์ ให้ช่างทำงานได้สว่างสว่างสบายหูสบายตานะครับ นี่ครับ รถของราชประดิษฐ์ออโต้ เข้ามาก็พื้นที่ยังเหลือมากมาย สบายไม่อึดอัด ห้องพ่นสะอาด เรียนเชิญเลยนะครับ อู่เกตเวชการช่างยินดีให้บริการทุกท่านครับโดยไมตรีจิตนะครับสวัสดีครับ